สบายดี
สบายดีกันนะ
สบายดีปะลุงแล้ว เจกินขนม เร็วๆสบายดีปะลุงเร็ว
สบายดีได้ลูกสบายดีได้
สบายดีเร็วๆเขิน สบายดีปะลุงเร็ว
สบายดีก่อนเอาเดี๋ยวเขาสิส่งขนมให้กิน
ยังกินอยู่เนาะ
แม่
พี่น้องมื้อนี้บ่าวเจเพิ่นกะ
พี่น้องกันสบายดีพี่น้องกันได้
สิพา
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง <laughs> บ่าวเอื้อมื้อนี้สิพาบ่าวเจน้อยเพิ่นไปเก็บเอาผักเนาะพี่น้องโทรให้เพิ่นขึ้นมาเก็บเอาผัก ป้าเก็บปะ
ไปลูก
กับป้าดานั่นเองพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปไปเก็บผักกัน
ไปไป
ผักบ่าวเอื้อมันหลายพี่น้องแบบว่าอันบ่ได้เก็บกิน
เปิดลูกเปิด
ก็เลยสิพากันไปเก็บให้เนาะ
มาเจ็บ
แบ่งๆกันกิน ไปย่างบ่าวเจย่างเออ ส้นอีกแล้วหัวนี่ก็ได้ ถึงแม้นว่าสูง แดดนะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมง
นี่ยังเผือกวะ
เผือกน้ำ
โอ้
ป้าดามาครั้งแรกเจอสวนบ่าวเอื้อแล้วครับ
โอ้ยอันนี้มันบ่ได้เป็นอันนั้นครับ
อันไหน
มันก็ห่ออยู่แล้วแต่เจ้าบ่เก็บมัน
อันไหน
นี่
มันห่ออยู่ หากมันบ้งกินมันนั่น
โอ้
มันบ่ไหวบ้งนั่น
กินเบิดเลย
อืม
นี่
เห็นบ่นะ
โอ้เสียดายเด้พี่น้อง มันบ่งามมันเข้าไปกินอยู่ในในมันเจาะกิน
มันเจาะกิน
อืม
เนี่ยตัดไปกินแล้ว เดี๋ยวเจเราตัดไปกินหลายหัวเลย
เออ
บ้งกินมัน
มันบ่ได้แล้วนี่มัน
มันบ่ได้หยังวะมันบ่ได้ใส่ยา
อือ
อันนั้นผักบ้งกับ ผักอันนี้ ผักกาด จะเอาอยู่บ่นั่นน่ะ ผักอันนั้นมันก็เริ่มแก่แล้ว
อื
<laughs> อันนี้มักพริก
ม
ปูนไปเก็บมักทั่วผมไปไป
มันเริ่มเถา
เก็บมักทั่วไปเจ็บไป
เออได้
ก็ได้ มักแป๊บ เก็บอันนั้นไหมมาเนียน
โอ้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  คอยลูก
อันนี้นะว่านอัน ยังก็มักเล่นนี่นะเหลือต้นเดียว
งามเลยโอเค อืม
ไปเก็บเอาเร็วๆแดดเด้ เจ๊ลงมาเก็บได้มื้อเช้านี่ก็ได้
มันคือขี้ลายแท้
เอามันบ่ได้ใส่อัน ยาเฮ้ย สิให้มันงามส่ำใดมันเอาเพี้ยเข้า ไปพี่น้องไปเก็บมักถั่วกัน
เนาะ
เก็บมักถั่วกันด้วยครับ
โอ้ทำเก็บมาถั่วบ่ลูก
โอ้ตาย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  มักถั่วมันบ่ได้ใส่อัน ยามักถั่วธรรมชาติ
โอ้ยของหน่อยเป็นตะแพงเด้ฮะตั๊กแตน
โอ้
เอาเก็บลูกเก็บฟาน
เป็นมัก มันมันอยากแฟบเด้อ
เจเจมาเก็บมักถั่ว
เดี๋ยว มันอยากแฟบเด้อจะเอาโลด
หลัง
แล้วแต่เธอ
ถั่วเนี่ย
เก็บไปเลย
เออ มัน มันคือเห็ดคือมันบ่พอหน้านี่
ก็อาจจะมีส่วน
จะว่าบ่ เออทำมันเหี่ยวๆนี่นี่
บ่แม่น
เป็นหยัง
มันสิเป็นหยัง
มันเหี่ยวคือมันบ่พอหน้า
ก็อาจจะมีส่วนเพราะว่าข้อยรดบางมื้อข้อยก็รดบางมื้อข้อยก็บ่รด
เออ
บางมื้อก็ตายก็เนาะ บ่แม่นหยังเด้อคนนี่สิตายก่อน บ่ไหวเด้นี่อัน อันหนูน่ะก็มาแคะกิน
อืม
มันบ่ได้ใช้ยาคือ
ไม่ใช่ลูกบ้า คือลูกคอยได้ อืมเหี่ยว โอ้ยมันผิดก็แม่
อยากใส่อยู่บ่บ่ต้อง
อืม
บ่ให้ใส่ก็ได้ยา มันแซ่บมันก็มีหลายนะ
อืม
ตรงนี้นี่หมา
แม่
อยากกินในมันบ่
อืมเหี้ย
เกี่ยวเขาหยังวะ ตัวใดมันอันเหี่ยวแห้งก็ตัดออกเด้อ มันเป็นแม่พันธุ์ซะ
เดี๋ยวเคยเห็นอันนี้เสีย
เอา
โอ้แต่อันนี้อันนี้หมากเหี่ยวเนาะ
โอ้โหแล้วนี่ท่านสิเห็นว่า อีลงบ่
คนบ่
ตกเด้อ ทั้งพืชมันน่ะซ่องเบิ่งนี่เด้อ ทั้งพืชมันน่ะลายอยู่เด้อ จ้า มักถั่ว บ่ค่อยงามปานใด มันอัน บ่ได้ใส่ยาเด้พี่น้อง เพลี้ยเข้าบ่ค่อยได้ใส่ยา
อืมมักแต่
มักแตงน้อยก็มัน
นี่จะกิน
นี่เด้นี่เก็บให้หลานก่อน
นี่กระโดดจังเลย
กระป๊อกกระแป๊ก <laughs> มันเบิดชุดมันแล้ว
ปานนั้น
ป้าดาเพิ่นมากินหอมเปรย์พี่น้องเพิ่นสิเอามาปลูกเพิ่นว่า
แม่นค่ะ กินกับอันตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อสิบอกให้
เอาโลดปลูกอยู่นี่บ่ได้มีผู้ใดกิน
สิเอามาปลูกนำ
ปลูกถิ้มซื่อๆบ่าวน้ำได้เป็นคนปลูกไว้
อันนั้นน่ะมา
เอาโลดแหละ
โอ้
มาปลูกเลย
อืมงามเด้พี่น้องเอ้ย
ไปผูกไปเก็บเอาผักหอมกับผัก ผักชีผู้ผักชีก็สิออกดอกหมดเลย
สิเอาเฮ็ดหยังผักหอมผักหอมก็มี
บ่บ่บ่เก็บไปโลด เก็บไปใส่ตู้ไว้
ผักหอมปีนี่
เก็บแล้วพี่น้อง ผักหอมก็เริ่มเถาเริ่มยังแล้วบ่าวเอื้อ บ่ไหวแล้ว เก็บเอามันเบิดเลย เก็บเอาหลายๆ
มันเฒ่า
ใส่มันบ่ทันเฒ่า ผู้มีการโลกอีกได้ หักปัวหักปัวแล้ว โอ้มันก็อยากเฒ่าคือว่าอยู่เด้เนาะ
อืม
ที่จริงนะมันต้องอัน จำหนึ่งเลยอัน
มันเฒ่ามันก็กินบ่ได้
มาหักเอาโลด โอ้บ่มีเวลาลงมาเก็บเนาะผู้ใดก็บ่เห็นลงมาเอา ให้เก็บไปให้ตลอดก็บ่ไหวเด้อจ้ะ เก็บผักกันพี่น้อง เจเฮ็ดหยังนั่นน่ะ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ หืม
ผักหิน
ตัดบ่ทิ้ง
ตัดมักหิน แดดแต่กะ ผักอันนั้นก็เอาเมื่อน่ะเอามาผัดน่ะ ผักบุ้งนั่นก็เก็บเอา
บ่
นางอ้วนมันมักผัดเลย
อ้วนมักผักทุกทุกเอิ้นอ้วนมาเก็บ
ผักบุ้งครับ แล้วก็
ป๊าดงามอีหลี
จะมาตัดฮ่องเต้ตัวที่มันบ่แก่ให้เพิ่นกัน
บักหามเอ้ย มาเก็บผักบ่เอื้อนี่ไว้นั่นน่ะมันสิจับผักที่บ่เอื้อตัดให้ไว้
พี่
ไป
เจ๊เอ้ย
ไปไว้
อันนี้อ่ะ
ไปเอาผักมาไว้
มาเอาผักไว้
นี่เจ๊ได้เลย
เจ๊ได้เรื่อย เก็บเอาน่ะ โอ้ย
โอ
สำหน้าเจน้อยนี่
้ ผักง่าย
เงยหน้าขึ้นมาเบิ่ง งามบ่ ไม่ใช่ผัก ไม่ใช่ผักจีโอ้ งามขนาดเนาะ ไปไปไปให้แม่ไป ฮ้อนแดดด้วยพี่น้อง
โดย
ตัดก่อน
โอ้โห
มันบ่ไหวพี่น้องมื้อนี้มันเหงาใหญ่แล้วกะ เริ่มเฒ่าเริ่มยังนี่แหละ ตัวได้เฒ่าก็ทิ่มไว้นี่แหละ ตัวได้นุ่มก็ตัดไปกินแล้วตอนนี้
โดย
ตัดเอาโล
โอ้โหตัดเอาโล ตัดเอาแต่ยอดมัน
ตัดผักอันนี้ให้เพื่อนพี่น้อง บ่ไหวที่จะ กระบงนี่นะบงนะก็เขาดีดี ก็เลยตัดให้เพิ่นมากินซะ นี่บ่ห่อหัวดีนัก มันอยากห่ออยู่แต่ว่ามันบ่ไหวบงแล้วอีกอย่างก็ บ่เอื้อกะหดน้ำกะบ่ปกตินี่พี่น้อง ผู้ ป้าดาเก็บผักกับเจน้อยอยู่ทางผู้พี่น้อง ถือกระสอบมาอยู่บ่มื้อนี้ ใส่กระสอบเมื่อแล้วเด้อ
มีกระสอบแล้วมาแต่ตู่
นี่เด้ในกระสอบข้างๆนี่ โอ้คือย่อยเทวะ เอาลงกระสอบแล้วเร็ว หยัดลง
หมดแล้ว
หยัดลงเร็ว หยัดลง เออ เก็บมาเก็บมา เอาทีละเงาเอาทีละเงา
ทีละต้นลูกทีละหละ
ปวด เอาลง ลงกระสอบ หยัดลงหยัดลงเลย เออ เออเอามาแบ่งไอ้นิวกินเด้อ
อืม
อืมเก็บมา อันนี้บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ไปอีกผู้ ไปหยัดลง เอามาอีกผู้
สอง
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่นี่อีกพอละ หึพอแล้ว เครื่องกระสอบแล้วพอแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง
เดี๋ยวบอกว่า ภาพตอนเมื่อนี่สิสินั่งมอง
<laughs> โอเคนะพี่น้อง
มาเอาผักบุ้งนี่ก่อนนะสิเหี่ยว
ไปเอาผักบุ้งก่อน
ผักบุ้งมาบ่เอา
กับฮองเต้อีก กระสอบปลายเลยแหละมื้อนี้ เจสิตัดเอาหยังนะ
ตัดผัก อ่ะ
ยังบ่พอบ่ตัดให้มันได้เด้อ
เอาคือบ่ตัด
ตัดเอา เลื่อยบ่ถือขางบ่จัก เป็นได้แบบมีดเลื่อยพี่น้องนึง อย่าเซดใส่เสื้อติ โอ้โหตัดเอายอดเลยบาดนี้ <laughs> ตัดให้มันขาดเลยเร็ว
ตัดให้มันขาดแล้วมาใส่กระสอบไว้ไหม
ฮ้อนแดดเด้
กวางตุงกวางตึงนี่แหละเขาเพิ่งกินหมูกระทะเมื่อวานเมื่อคืนนี้
แล้วแต่เธอเธอบ่ว่าฮือบ่อือ
นางลอย
ระวังเจ๋
นางลอยกิน
ห้องเจขาดอยู่
ได้อยู่ลูก
ได้บ่ เอาสิขาดได้เด้น่ะ อ่ะหีบเลื่อนเลย
เอาแล้วบ้านนี้
บ่ยอมได้อยากได้เหงานั้น
เอาให้ได้ลูกเอาให้ได้ไว้ไว้
เอาให้ได้ โอ้ย <laughs>
เอ้ย
ดึงบ้านนี้
ดึงว่าดีสิขาดละ แน่แน่แน่ดึงมองอัน <laughs> โย
ว้าได้แล้วได้แล้ว
ได้เบิดเหงาดิเจ้า
อืมมามาอีเมตัดออกมา
มาให้แม่ไว้
อืมตัดบ่ขาดจะเสื่อม โอ้ได้สองผู้
สองเหงาโห
พอแล้วพอแล้วหลายแล้ว เอาอีกแล้วบ่พอเด้อพี่น้อง ยังอยากได้
งามบ่
โอ้ยโอ้ยขี้ลายเด้ จับขี้ดงขี้
พอแล้วพอแล้วสิบ่มีหม่องมือ พออันนั้นมันเฒ่าแล้ว
พอแล้ว เฒ่าแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่ก็เฒ่าคือกันบ่เอาดอกพี่น้อง นี่
กระสอบก็ขาด
ถอย ถอยไปนำ
ฮ้อนแดดฮ้อนแดดปั๊บปั๊บปั๊บ
ไปไป
ไปไปคืนพี่คืนพี่ อย่าไปหาหื้อ ได้แล้วกระสอบหนึ่ง มักถั่วอีกถุงหนึ่ง
โอ้ยพี่น้อง
ผักหอมอีกสองกระสอบแท้ๆมือนี่ สิบอกกระสอบใส่อีกบ่
พอแล้ว
จะสิเมื่อน่ะได้ซะ
กระสอบเสียไว้น้ำใส
นี่ก็เสียลง
ลายแท้
หลายแท้ อันนี้เอาลงโรงงานอันนี้เอามาให้เจ๊กิน พอแล้วอันนี้นะ
พอแล้ว
พอแล้วเอาลงโรงงานซะ หลายบ่
เอ
โอ
อ้
หลายอีหลีเนาะ
เออได้ได้
ได้ได้ได้
เก๋เก็บสอง
อืมเอาอันนี้เอาลงไปเมื่อแบ่งกัน มา ใส่กระสอบโลด นี่ใส่มันผักหอมเจ้า โอ้เหยียบมัน
อืมนี่แหละลูกบ่มีหมองนั่ง
มะคั่วอีก อันนี้จะเอาลงโรงงานนะครับ พอ อันนี้ให้เจ้าเบิดละถุงน่ะ
อืม
เนี่ยคนสิใส่ใส่
จากว่าซอง จากก็ใส่ข้าง
สิใส่ถังเมื่อนะ แดดพี่น้อง
ไม่ใช่ตอก
บ่มีตอกนะ
เอาแล้ว
มันมีมีแต่อยู่เฮือนพุ่นแหละ
จอกจอกหยัง
หิวน้ำตอนนี้อยากกินน้ำเย็นๆ
เจ๊ก็อยากกินเพิ่ม
เจ๊ก็อยากกินน้ำบ่
อยากกิน
ไปเมื่อเมื่อเมื่อสับปะ
เจ๊ฮอดนะ
โอเคน้องบสุขสุขคนคลิปนี้บ่าวเอื้อก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
เอามาสบายดีก่อนว่าลูกอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อบ่าวเจและก็ป้าดาเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี
มานี่มา พูดพูด พูด ไว้ไว้ สบายดีพี่น้องอันนี้สบายดีก่อนนะไว้
สบายดีแล้ว
สบายดี
พี่น้องเออสบายดีปะลุง
สบายดีป้าลุงแล้ว
สบายดีป้าลุง
ดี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 มือนะ
ดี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 
เออ
อ่ะ
สบายดีป้าลุง
เออไปซะไปแล้วพี่น้อง
เลย
เก็บผัก ให้ไปแบ่งๆกันกินเนาะบ่สุขสุขคน